เฮ้ยออกกำลังกายกลางแจ้งผิวเสียบ้างหรือเปล่า
ดูสิ ผิวแดงหมดแล้วเนี่ย ร้อนมากเลย ผิวก็แห้ง
จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ทางเราได้เล็งเห็นและคิดค้นนวัตกรรม แผ่นแปะลดอุณหภูมิที่จะเสริมค่าวิตามินซีและ E ให้กับผิว แต่ว่าแผ่นแปะของเรานะคะ แตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าทางเราคิดค้นหลากหลายสูตร เพื่อที่อยากจะช่วยแก้ปัญหา ให้กับบุคคลที่ใช้เวลากลางแจ้งนานๆ บุคคลที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง เนื่องจากผิวของพวกเขานะคะ จะขาดความชุ่มชื้น ค่าวิตามินซีลดลง วิตามินอ ีลดลง แล้วก็มีอุณหภูมิร่างกายที่เกิดสูงขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ เราไปฟังวัตถุประสงค์ที่น่าสนใจกันดีกว่าค่ะ
วัตถุประสงค์ของเรานะคะ หนึ่ง ศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการลดอุณหภูมิของแผ่นแปะเจลว่านหางจระเข้สด เจลว่านหาง เจลแตงกวา และสารสกัดจากบัวหิมะค่ะ สอง ศึกษา การเสริมวิตามินซีและ อี ที่ช่วยในการป้องกันแสงแดด สาม ตรวจสอบประสิทธิภาพของเจลว่านหางจระเข้สด เจลว่านหาง เจลแตงกวา และสารสกัดจากบัวหิมะ ที่ช่วยในการให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวและป้องกันการระคายเคืองแก่ผิวค่ะ
โห น่าสนใจจังเลยอ่ะ งั้นเราไปฟังวิธีการทดลองกันดีกว่า
ทางเรานะคะได้ศึกษาเปรียบเทียบนวัตกรรมที่เกี่ยวข้อง แล้วนำมาดัดแปลงเป็นนวัตกรรมของเราได้หมด สี่ สูตรดังนี้ค่ะ
สูตรแรกนะคะ เราทำมาจากว่านหางจระเข้สดจากต้น
สูตรสองนะคะทำมาจากเจลว่านหางจระเข้ค่ะ
สูตรที่สามนะคะ เราทำมาจากเจลแตงกวาค่ะ
และสูตรสุดท้ายของเรานะคะทำมาจากสารสกัดจากบัวหิมะ
เมื่อเราได้ผลการทดลองครบทั้งสี่สูตรนะคะ เราจะมาศึกษาเปรียบเทียบอุณหภูมิ โดยได้ผลการทดลองดังนี้ หนึ่ง อุณหภูมิของว่านหางจระเข้สด สี่สิบสาม องศาเซลเซียส สอง อุณหภูมิของเจลว่านหางจระเข้ ห้าสิบเก้า องศาเซลเซียส สาม อุณหภูมิของเจลแตงกวา ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส และ สี่ อุณหภูมิของบัวหิมะ สามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการทดลองประสิทธิภาพการลดอุณหภูมิของแผ่นแปะลดอุณหภูมิของเราค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะให้ผู้ทดลองเนี่ยวัดอุณหภูมิก่อนการทดลองและถ่ายถ่ายภาพผิวรูขุมขนก่อนการทดลองค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะให้ผู้ทดลองเนี่ยวิ่งกลางแจ้งนะคะ เป็นเวลาที่กำหนด เมื่อครบเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ยเราจะให้ผู้ทดลองเนี่ย วัดอุณหภูมิหลังการทดลองค่ะ แล้วก็ถ่ายภาพผิวรูขุมขนหลังการทดลองค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะทำแบบเดิมทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าเราจะใช้แผ่นแปะลดอุณหภูมิของเราได้เองค่ะ
และนี่คือนวัตกรรม ไอ เอส ของกลุ่มพวกเราค่ะ พวกเรามั่นใจว่านวัตกรรมของเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง
และสามารถนำไปต่อยอดได้อย่างแน่นอนค่ะ
ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มคนใช้ หวังว่านวัตกรรมของเราจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ทำงานกลางแจ้งเป็นเวลานาน เพราะผลิตภัณฑ์ของเราไม่เหมือนกับแผ่นแปะอุณหภูมิอื่นๆทั่วไปอย่างแน่นอนค่ะ
พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ